คุณทวีช่วยวิจารณ์ตรงๆได้ไหมว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมนะทีนี้บ้านเรือนอย่างพวกผมเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรโครงการหารสองของสปชก็ดีดีทางด้าน Demand Management ก็ดีของกฟผก็ดีที่พยายามจะรณรงค์ให้คนปิดไฟเมื่อไม่ใช้ก็ดีอะไรต่ออะไรมันได้ผลไหม
ได้ผลนะที่บริษัทผมนี่เมื่อออกจากห้องไม่ว่าระดับไหนต้องปิดไฟ
อืม
ปิดหมดฮะ แล้วจะเหลือดวงเล็กๆดวงเดียวในเวลากลางวันเนี่ยนะฮะเมื่อกลับมาก็เปิดไฟ
อ๋ออย่างนั้นนะครับอืม
ครับแล้วก็บางบางโรงงานที่เป็นโรงงานเราทำแบบญี่ปุ่นนะนั่งกันเยอะก็จะเป็นไฟเพดานแล้วมีมีไอ้ไอ้สายดึงเพราะ
ถูกต้องครับ
คนไทยเนี่ยชอบไปรวมสวิตช์ไว้ พอเปิดทีเดียวเปิดหมดทั้งห้องเลยแต่ญี่ปุ่นไม่ต้องแยกใครมาถึงนั่งก็ดึงสายไฟก็ตัวเองก็เปิดเฉพาะของตัวเอง
อืม อืม อ๋อ
อันนั้นเราก็พยายามที่จะรณรงค์หลายแห่งครับ
ครับครับครับ
อาจารย์ผมผมเองก่อนจะมาเป็นรองผู้ว่าการก็ทำเรื่อง demand side management ที่อาจารย์พูดถึงการประหยัดพลังงานนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์วีพูดถึงเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงคือค่าไฟฟ้าที่เราคุยกันตรงนี้นะครับคนใช้เขาไม่รู้หรอกครับ
อืม
แล้วเขาไม่รู้เลยครับมันแพงมันถูกยังไงนะครับหลายแห่งเลยที่ใช้โดยไม่รู้แล้วก็ไม่เคยศึกษากันนะครับจนกระทั่งเราเข้าไปช่วยเขาถึงงงว่ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ
รู้แต่บิลรวมของเดือนมา
บิลรวมมาเป็นอย่างนี้แล้วก็บ่นกันจริงที่ค่าไฟฟ้าแพงผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ในประเทศไทยนี้สนามกอล์ฟมีหลายแห่งนะครับมีรถกอล์ฟเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
สนามก็ไม่เคยรู้ว่าเวลาเขาตีกอล์ฟกันเสร็จแล้วเนี่ย พนักงานที่เขาดูแลรถเขาก็จะเอา รถกอล์ฟเนี่ยไปเสียบ
ชาร์จแบตเตอรี่
ปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่
อืม
อาจารย์คิดดูดิเขากอล์ฟเขาเลิกกี่โมง
หกโมง
ประมาณอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็เสียบหมับเข้าไปมันก็จะเต็มประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
อืม
ก็ผ่าน demand charge มาตลอดเห็นไหมครับ
อืม
ก็จ่ายไฟฟ้าในที่สองร้อยแปดสิบห้าบาทต่อกิโลวัตต์ต่อเดือนมาตลอด ผมบอกว่าถ้าท่านมีสองร้อยคันนะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับให้คนงานเขาเจ้าหน้าที่รถเนี่ยเอาเสียบเหมือนเดิมนะแต่เพียงแต่ time timer switch ตัวเดียว
หมายความว่าเขาไม่ต้องรอเสียบสี่ทุ่ม
ไม่ต้องคอยเสียบตอนหกโมงก็แต่ไว้ให้ time switch ตัวเดียวให้สี่ทุ่มมันแค่ on
อ๋อมันมีสวิตช์ที่
มันสวิตช์ตัวหนึ่ง
เป็นเวลา
มีมีเวลาตั้งเวลาอัตโนมัติเสียบได้แต่มันไม่ทำงานจนกระทั่งสี่ทุ่ม
ตั้งเวลาไว้อ่า ไม่ทำงานสี่ทุ่มมันถึงจะมันถึงจะเดินมันถึงจะ
ผม save ไปเยอะเลย
save ไปเยอะเลยอันนี้ง่ายๆนะครับ
เอ๊ะตกลงไม่กี่ตังค์เนี่ยไอ้ไอ้ตัว
ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์อาจารย์แต่ต้องต้องรู้ไงว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับอีกอันหนึ่งตัวนี้คือต้องเอาขอเอาชื่อเข้ามาใช้หน่อย
อืม
โรงแรมดุสิตรีสอร์ทที่พัทยานี่เป็นโรงแรมแรกที่เราเข้าไปช่วยเขา
ครับ
นะครับ เราไปวัดให้หมดว่า เขาใช้ไฟฟ้าในแต่ละวันเหมือนกันนะศูนย์นาฬิกาเออตั้งแต่สองยามถึงถึงสองยามอีกวันหนึ่งนะครับว่าเขาใช้อะไรแค่ไหนสีเขียวนี่เป็นเรื่องของไอ้เครื่องปรับอากาศ chiller นะครับสีแดงนี่เป็นเรื่องของไอ้ไฟฟ้าเขาทั้งหมดไอ้นี่คือแอร์เป็นเป็นตัวตัวเป็น
ครับ อืม
split
ครับ
เขามีมันมีหลายอันแต่ผมเอาภาพสามอันมาให้ดูจะเห็นว่าเขาต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดมันเกิดขึ้นทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนด้วย
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาก็ต้องเสียตรงนี้คูณด้วยห้าสิบห้าเมื่อกี้เสียตรงนี้คูณด้วยสองร้อยแปดสิบห้า
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้คืออันที่หนึ่งแต่ทำยังไงให้เขาเสียเสียน้อยกว่านั้นไปช่วยเขาตรงนี้ได้เยอะมากลดแล้ววิธีการเสียเสียอย่างนี้อาจารย์ เนี่ยอันนี้เมื่อกี้วันหนึ่งผมไปดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจริงๆเดือนนึงเขาใช้ไม่กี่วันนะนะที่มันสูงอย่างนั้นนะแต่วันที่สูงสุดเนี่ยเอาไปคูณ
อืม อ๋อเราเอาวันที่สูงสุดไปคูณ
เอาวันที่สูงสุดเนี่ยไปคูณด้วยตัวเลขที่ผมว่า
ไม่ได้เอาวันเฉลี่ยไม่ได้เอาเฉลี่ยเฉลี่ยเอาสูงสุด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
สูงสุดสูงสุดไปคุณ
คูณเลย โอ้ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วทำยังไงผมก็เอาเอาเครื่อง วัดเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ไปติดให้เขา
อืม
แล้วก็บังคับเลยว่าจริงๆแล้วอยู่ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องถึงนี่หรอกนะครับ
อืม
ใช้ไปเพียงอันนี้มันคือพันสองร้อยตัวนี้เขาใช้ประมาณเกือบเกือบพันสี่ร้อยกิโลวัตต์ต่อเดือนนะฮะ
พัน ครับอืม
ผมไปบอกว่าอย่าถ้าไม่ให้ใช้เกินพันสองร้อยห้าสิบเราตั้งเครื่องไว้ที่พันสองร้อยห้าสิบแล้วมีมีมีสวิตช์อยู่สี่ตัว
อืม
นะครับคอยตัดไฟฟ้าเมื่อจะถึงเมื่อจะถึงพันสองร้อยห้าสิบพอถึงปั๊บมันจะสวิตช์ตัวหนึ่งมันจะมันจะดับ
อืม
มันก็จะไปไล่ดับไอ้ตัวไฟฟ้าที่เราเราไม่จะมันจะเป็นรบกวนแขกว่าจะเป็นปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นเป็นไอ้ไฟสลัวตัดไปก่อนนะครับตัดตรงนั้นยังไม่อยู่อีกตัวที่สองก็ทำงานไป
ตัดไปก่อน อืม
เปิดไอ้ปิดไอ้ตัวใน corridor ดวงไม่ดวงหลังก็มีการดีไซน์ไว้จนกระทั่งตัวที่สี่เนี่ย
อืม
ถ้ามันจะเกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะไปดับ
อืม
chiller ดับไอ้ตัวตัวเมื่อกี้
ตัวทำ
ตัวที่กินไฟเยอะๆเนี่ย
ฮ่าฮะ
ดับแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์
อืม
คือใช้ไฟ chiller อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไปลองดูแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ยความความร้อนสูงขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นหนึ่งองศาเซนติเกรดนะครับแขกไม่รู้ไม่รู้สึก
อืม
ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่นั้นโรงโรงแรมนี้ไม่เคยเสียค่าไฟฟ้าเกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ต่อเดือนเลย
อ๋อถูกไปเยอะนี่ครับ
ถูกลงไปเยอะครับ
อืม
นะครับ
ตกลงอันนี้อยู่ที่ความรู้เท่านั้นเองไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร
อยู่ที่ความรู้
แล้วแล้วแล้วหารสองนี้ได้ผลไหมครับ
หารสองก็เป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึกนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของการเข้าไปปรับปรุง โรงงานหรือว่า อาคารต่างๆการสร้างจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำไปด้วยเพราะควบควบคู่กันไปซึ่งผมคิดว่าได้ผลได้ผลในการทำให้ประชาชนทั่วไปมีความเข้าใจมากขึ้นมีความ
ครับ
เห็นความสำคัญของการประหยัดพลังงาน